ในช่วงระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นตามภูมิภาคต่างๆรวม หก ศูนย์
น้ำที่ไหลลงไปจาก เราต้องกัด ต้องกัดเป็นเป็นเทเรสเป็นเทเรสน้ำนั่น จะทำให้ที่ดินที่เลว จะกลายเป็นที่ดินที่ดี สมมุติว่าแปลงที่หกเมตรเป็นเป็นที่ของ ของชาวบ้าน แล้วก็ทำวิธีอย่างหนึ่ง โดยที่ เอาน้ำเข้ามาแล้วก็ปลูกโดย ใช้ ปุ๋ยก็ใช้ ใช้ปูน แต่อย่างประหยัดนะเพราะว่าถ้าทำอย่างแพงมันไม่สามารถชาวบ้านไม่สามารถจะสู้ได้
แต่ละศูนย์นั้น พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานด้วยพระองค์เองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การศึกษาทดลองในแต่ละศูนย์ก่อเกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่สามารถนำไปถ่ายทอดใช้ได้จริงและเกิดผลสัมฤทธิ์ในการช่วยพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตราษฎรให้ดีขึ้น
เราจะสร้างไอ้ของดี ซ้อนบนไอ้ของเลวนี่ อย่าไป อย่าไปนึกจะใช้ไอ้นี่ อย่าไปนึกจะใช้ไอ้ด่านอันนี้เพราะด่านอันนี้มันไม่มีอาหาร แล้วก็เราแข็งเหลือเกิน
จนถึงณวันนี้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง หก ศูนย์ ได้ทำหน้าที่เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต และแหล่งเรียนรู้ให้เกษตรกรในพื้นที่และประชาชนทั่วไปได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้เพื่อนำกลับไปพัฒนาชีวิตและชุมชน ด้านการฟื้นฟูรักษาป่าในภูมิภาคต่างๆโดยเฉพาะป่าต้นน้ำ ได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการสร้างและเก็บรักษาความชุ่มชื้นไว้ในพื้นดินด้วยฝายชะลอความชุ่มชื้นหรือเช็คแดม เมื่อป่าชุ่มชื้นเกิดเป็นป่าเปียกช่วยเป็นแนวป้องกันไฟป่า ในการปลูก ฟื้นฟูป่า ส่งชี้ให้เห็นแนวทางการปลูกไม้หลายชนิดคละประโยชน์ ในลักษณะการปลูกไม้สามอย่าง ให้ประโยชน์สี่อย่าง เพื่อให้ราษฎรได้ประโยชน์จากป่า พร้อมไปกับการรักษาระบบนิเวศป่าณ บ้านปางจำปีหมู่ที่เจ็ด ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่เป็นตัวอย่างของชุมชนในพื้นที่ป่าต้นน้ำภาคเหนือ ที่ร่วมกันพัฒนาตนเองและชุมชน เปลี่ยนจากหมู่บ้านตัดไม้ขายจนป่าเสื่อมโทรม
นี่เนาะ
กลายมาเป็นชุมชนอนุรักษ์ป่า
ไต้เนี่ยมันก็จะ สมุนไพรแห่งตัวหนึ่ง
โดยการเข้าไปเรียนรู้แนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่
ป่าน้ำด้านเหนือ
ตอนแรกๆก็ว่าจะฟื้นป่าฟื้นป่าก็ไปดูเรื่องฝายก่อนดูเรื่องฝายคือฝายต้นน้ำคือใจทรัพยากรที่มีอยู่จากการที่เจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยของไข่เนี่ยเพิ่นแนะนำ ก็ เอาเจ้าบ้านเนี่ยเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปเรียนรู้เรื่องฝาย ตัวอย่างความสำเร็จของอันนี้ก็คือไปดูที่
ชุมชนต่างตระหนัก และประจักษ์ด้วยตนเอง
ห้วยของไข่เหมือนกัน
จนเห็นแจ้งในคุณค่าของป่าและสายน้ำ ตามแนวพระราชดำริ การระเบิดจากข้างใน เกิดการรวมความคิดและประสบการณ์ ร่วมใจกันทำกิจกรรมฟื้นฟูอนุรักษ์ป่า และสายน้ำของชุมชน แนวพระราชดำริในการฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าและสายน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือองค์ความรู้ที่เป็นประดุจต้นกำเนิดของสายธาร แห่งการพัฒนาทรัพยากรป่า สายน้ำ และคุณภาพชีวิตของชาวไทยให้ยั่งยืน